Join my team นะคะ
다르게 너 또 내게 보여
สวัสดีค่ะ ใช้ลิปอะไรใช้ลิปฟิลเตอร์ของ TikTok ค่ะ
나의 맘에 있는지 내가 어디 있어 멍해진 표정 둔해진 심장 초점만 하면 돌아서 달라 이런데 어떻게 널 믿겠어
หนูเป็นน้องขอบคุณน้องครัวซองนะ เอ็นดูอะ แคชมีเลิศมาก เลิศไปดู เอ็ม วี เร็ว แรปกี่รอบแล้ว วันนี้ร้อยรอบละ แต่หนูจะไปแล้วทุกคนอีกสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวหนูลงรูปด้วยทุกคนรอไปไลฟ์ได้ไหม แก้มตุ๋ยทำไง อีก โอ้ยอีกไม่กี่วันจะประกาศแล้วทุกคน อีกสิบนาทีหนูจะไปแล้วค่ะห้าสิบ
밤거리를 방 황해 우리 사 이만
หรือห้านาทีดี อีกห้านาที ห้านาทีแล้วกันเดี๋ยวไป
원한 건 큰 것도 아냐 사소한 것들 우리 사이 반복도 할 만큼 했나 봐
อื
나에게서 멀어져
มแพรอบอุ่นมาก แพรทำอะไรคะทุกคน หนูจะทำบ้าง
알고 싶어 우리 둘 뒤돌아서면 다시
ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ ขอบคุณนะคะ
흔히 지나가는 하룻밤과 다르게 여전하다 말해줘 음, 나에게 사랑이
ขอบคุณนะคะ from my พี่มิลค์
나의 그 마음에 없는지 내가 어디 있어 멍해진 표정 둔해진 심장 초점만 하면 돌아선 달라 이런데 어떻게 널 믿겠어 나의 걸 사랑이 아닌지 내가 어디 있어 나의 그 마음에 없는지 내가 어디 있어 영원한 게 있다면 보여줘 너라는 사람 널 몰라 상처 입을 게
ดูฟิลเตอร์ดิ
Baby I can't trust
ที่กัดลิป ลิปฟิลเตอร์ใน TikTok อะดิ
I can't trust
มันคือฟิลเตอร์อะไรอะรู้มันไม่มีบอกชื่ออะสวัสดี ขอบคุณพี่ยี่ห้านะคะ ขอบคุณคุณยี่ห้า
갈 수 있게 Oh baby I can trust you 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 Baby I can't
Trust you, you, you.
내게 믿음을 줘 너에게 내가 좀 더 깊이 갈 수 있게 Oh baby 영원한 건 없겠지만
เดี๋ยวหนูจะไปแต่งรูป <laughs> แล้วเดี๋ยวมาลงรูป ฝากทุกคนไปกดไลค์ด้วยนะคะ อืม อืมอืม เอวนะ ยื้อจังที วันนี้รีวิวไปหลายอย่างมาก มีอะไรอีกดีขอคิดแป๊บนะคะ อุ้ยรีวิวเรื่องอาหารแล้วกัน คือหลังจากเลิกกองใช่ไหมก็จะมีกินข้าวอะไรอย่างนี้ แล้วคือแบบ เรียกว่าอะไรอะมันก็จะมีเมนูน้ำต่างๆให้เลือกใช่ไหมคะ จังก็ถามกินน้ำอะไรดีอะไรเงี้ยหนูก็เลยแนะนำโซดา โซดาลิ้นจี่มั้งจังก็ไปกินตาม เออ น้องมุเขาว่านอนสอนง่ายมาก เนี่ยมาหมี่เลี้ยงง่ายนะคะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ และยิ่งเอ็นดูมุเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แบบมุเป็นเด็กที่เชื่อฟังว่านอนสอนง่ายมากๆนะคะทุกคน น้องมุเนี่ยเขาตั้งใจทำงานอีกต่างหาก นี่ไง นี่ไง จะไม่ให้มีมีบีอาร์ตรักได้ไงใช่ไหม ตายละหนูกลายเป็นบีอาร์ตเหรอเนี่ย จริงๆคือเอาตรงๆไหมคือหนูกับแพรวอะก็ติดตามบัตตั้งแต่แรกเลย ก็เรียกว่าอะไรอะแต่คือไม่ได้ตามแบบไปทุกงานอะไรเงี้ยก็คือแบบ อืม จะว่าไงดีอะไม่ได้ถึงขั้นตามติ่งขนาดนั้นนะคะ แบบว่าไม่ได้ตามตลอดอะไรอย่างงี้ แต่ก็คือแบบ คือหนูอธิบายไม่ถูกอะแต่ก็เป็น feel เหมือนหนูกับแพรวก็บีอาร์ตเลยอะค่ะ เป็นบีอาร์ตท่านหนึ่งเลย ใช่ complete complete นี่หลังจากไปดูคอน Happy Bus Day ยิ่ง complete ขึ้นไปอีก ใช่ ไม่ดื้อเหมือนหมิง หมิงไม่ก็หมิงก็ไม่ดื้อเหมือนกันสิคะ หมิงก็ไม่ดื้อ อื้อหืออีกหนึ่งนาทีหนูจะไปแล้วนะ มา ทุกคนหนูจะไปละอีกหนึ่งนาที ขอบคุณพี่แมวเด้งนะคะ พี่แมวเด้งเอาตังมาจากไหน อย่าลืม save money ด้วยนะคะ ถ้าสองนิ้วต่อไปใช่ <laughs> หนูไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเออสองนิ้วไป ท่าโบ เอ็นดูจับน้องชายมา react เพลงมินดี้เลส ขอบคุณพี่เกมนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับ Thank you thank you for roses พี่ไอก็ save money เหมือนกัน ทุกคนหนูไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันนะคะ วันนี้อยู่มานานมาก เจอกันเจอกันทุกคน กินแล้วกินแล้ว ทุกคนอย่าลืมกินข้าวนะคะ ไว้เจอกันนะ see you bye อ้าว พี่แมวเด้งไม่หยุดส่งดอกกุหลาบเลยอะ่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ไปละ ไปจริงอะ ขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่เกมสำหรับดอกกุหลาบนะคะ หนูก็ไม่กล้ากดตัดไลฟ์พอมีคนส่งมาไง มันมันไม่มีมันไม่ให้มารยาทเขาอะ อ่าทุกคนหนูไปจริงได้แล้วใช่ไหม ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ See ya.